สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ 16 ธันวาคม 2564 ที่โคกหนองนาโมเดลบ้านพรสวรรค์ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนายอานนท์แสนน่านผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยนางนิตยานาโลหรือว่านักสู้ป.4 อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคอีสานนายสมชัยแสงทองอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคเหนือได้ประสานอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดง 20 จังหวัดภาคอีสานและก็อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดง 17 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยเดินทางมาร่วมประชุมกัน ในโครงการจากร.9 ถึงร.10 สู่ผองไทยทั่วแหล่งล่าสืบสานรักษาต่อยอดสร้างสุขปวงประชาสารงานต่อเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อส่งเสริมเกษตรกรสู่โคกหนองนาโมเดลตามนโยบายของดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้กลุ่มเกษตรกรและก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีอาชีพที่ยั่งยืนสามารถสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างดีแล้วก็สู้กับวิกฤตโควิด -19 ที่ระบาดไปทั่วทั้งโลกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านคุณอานนท์แสนน่านเนี่ยก็ได้ เป็นประธานในพิธีเปิดนะครับเรื่องของเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทยนะครับ จากร.9 ถึงร.10 สู่ผองไทยทั่วแหล่งล่าสืบสานรักษาต่อยอดสร้างสุขปวงประชาสารงานต่อเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อส่งเสริมเกษตรกรสู่โคกหนองนาโมเดลทุกคนที่มาร่วมประชุมก็สวมเสื้อสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีที่มีความหมายของความมั่นคงความศรัทธาความเชื่อถือความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ คุณอานนท์ก็บอกว่าตลอดช่วงเวลา 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเรียนรู้หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในด้านต่างๆทรงมีพระวิริยะเมื่อเสด็จขึ้นทรงครองราชย์พระองค์ทรงมุ่งมั่นสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ปวงประชาชนชาวไทยสืบไปโดยเฉพาะแนวทางพระราชดำริตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียงสู่โคกหนองนาโมเดล สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนยาวนานมาโดยตลอดและอย่างต่อเนื่องประชาชนพึ่งตนเองได้และก็การสร้างความเข้มแข็งจากชุมชนสู่เมืองจนถึงยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศที่ทรงคุณค่ายิ่งเริ่มตั้งแต่ราษฎรต้องสามารถพึ่งตนเองได้ก่อนและดำรงชีวิตอยู่ในกรอบของความพอประมาณมีเหตุผลสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองได้โดยใช้สติปัญญาเสริมความรู้เคียงคู่การมีคุณธรรมพร้อมกันนั้นได้พระราชทานแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่การทำเกษตรกรรมตามแนวทางพอเพียงด้วยการบริหารจัดการที่ดินและน้ำอย่างรอบคอบให้เกิดประโยชน์สูงสุดจนมาเป็นโคกหนองนาโมเดลนะฮะ คุณอานนท์ก็บอกว่า มาถึงวันนี้กลับมีกลุ่มบุคคลไม่หวังดีต่อการจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องการยกเลิกมาตรา 112 พวกเราชาวอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงยอมไม่ได้อย่างเด็ดขาดเพราะว่าถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์พวกเราจะมีแผ่นดินอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้หรือเปรียบเสมือนต้นไม้ของพ่อที่คนบางคนได้นั่งอยู่ใต้ร่มเงาในวันนี้ก็เพราะเคยมีคนปลูกต้นไม้ต้นนี้เมื่อนานมาแล้วแต่คนบางคนในวันนี้นอกจากจะไม่สำนึกบุญคุณคนที่ปลูกต้นไม้แล้วยังคิดจะโค่นต้นไม้นั้นเสียอีกพวกเรายอมไม่ได้อย่างเด็ดขาดจะขอปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์สนับสนุนให้คงไว้ซึ่งมาตรา 112 เพราะที่ผ่านมา พวกเราทราบกันอยู่แล้วว่าใครล้มเจ้าและใครไม่ล้มเจ้าทำไมพวกเราจึงต้องถูกตีหน้าว่าเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงล้มเจ้าเป็นเพราะใครใครยุยงส่งเสริมให้กระแสสังคมประณามพวกเราให้เป็นแบบนั้นแม้ว่าตลอดชีวิตพวกเราจะมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาอย่างต่อเนื่องแม้แต่เงินเหรียญบาทเหรียญสลึงที่มีรูปในหลวงตกที่พื้นเรายังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามต้องรีบเก็บขึ้นเอาไว้ทันทีเพราะมีความจงรักภักดีวันนี้พวกเราขอเดินตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อจนสามารถอยู่ได้สู้กับโควิด -19 ระบาดก็ไม่เดือดร้อนอะไรมากนักเพราะในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีหนำซ้ำทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ยังมอบเงินเยียวยาให้เกษตรกรเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องสร้างอาชีพกันอย่างดีครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณอานนท์แสนน่านนะครับแล้วก็บรรดาสมาชิกอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงเขาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันครับ
เดินผ่านเลยพี่เดินผ่านเลยเดินผ่านเลย
อยู่ใส่มะขามเป
จับภาพแล้วจับภาพแล้ว
คนนำหน้านี่อะไรกับเพื่อน
อืม
เอาอีกช็อตหนึ่งมาฝั่งขวามือด้วย ขวาหน่อย กันนะยุบไหมครับ เอาตอนจบครับตอนจบ รักนะโคกหนองนาหนังตอนจบ ตากันนะ ระวังครับระวังฟาดตากันคนไหนถือป้ายอย่ายกนะป้ายหลุดนะป้ายตึงไว้ ป้ายตึงไว้ โอเค โอเค ครับเดี๋ยว ไว้ไปนี่ก่อนนะ เราทำครูเล็กไป ได้บทเรียนมาแล้วครับว่าต่อไปต้องทำครูใหญ่กว่านี้ อย่าหลับตานะครับ เร็ว พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม